เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆเหล่า Crusher ที่เล่นเกม Clash of Clans ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปของสูตรการตีบ้าน สิบสี่ ครับ สูตรในวันนี้ก็เป็นสูตรสุดคลาสสิกครับ เป็นสูตรที่เล่นง่ายๆ แล้วก็มีมานานแล้วนะครับ ก็คือสูตร GoWiBo ครับ สูตรนี้เรียกได้ว่ามันมีมาเป็นปีแล้วครับ แต่เอามาใช้ตอนนี้ก็ยังเจ๋งอยู่เลยครับ โหดมาก ก็สูตรนี้ประกอบไปด้วยโกเลมแม่มดแล้วก็ปาหินครับ สามตัวเท่านั้นเองนะครับทหารสามตัว น้ำยาก็ใช้เป็นยาข้างยากระโดดยาแช่ยาพิษแล้วก็ยาแผ่นไหวครับ หรือว่าเพื่อนๆจะเอายาข้างกับยากระโดดออกแล้วใส่เป็นยาแผ่นไหวก็ได้นะครับ เอาไปแปดขวดเลยครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้อะไร ยากระโดดหรือยาแผ่นไหวเพื่อนๆเลือกเองนะครับ ส่วนฐานแขนผมก็จะใช้เป็นยักษ์โกเลมน้ำแข็งแล้วก็เปก้าครับ ส่วนน้ำยาแข็งผมก็จะใช้เป็นยาข้างกับยาแช่ครับ หรือเพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนเอายาข้างออกแล้วใส่ยาแช่โรยก็ได้ครับ เครื่องจักรกับรถผมจะใช้อยู่สองอย่างครับ คือรถท่อนซุงกับรถทหารถล่มเมืองครับ เพื่อนๆจะเลือกใช้รถท่อนซุงที่ไถสิ่งก่อสร้างเป็นแนวตามทาง หรือว่าจะใช้รถทหารถล่มเมืองยัดทหารเข้าไปตรงๆก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ ถ้าอะไรก็ใช้แบบนั้นครับ งั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าครับว่าไอ้สูตรเนี้ยครับที่มันมีมานานแล้วก็คนก็ยังใช้กันอยู่นะครับ แล้วมันจะเอามาเล่นตอนนี้นี่ยังโหดหรือเปล่า งั้นก็ไปรับชมกันได้เลยครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตานี้กันครับ ตานี้ก็เป็นบ้านที่ยังไม่ค่อยโหดเลยครับ ก็เป็นบ้านที่เขาชอบจัดกันครับ เป็นทรงแนวยาวครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายจากข้างบนลงมาเลยครับ ก็โกเลมหนึ่งตัวครับ แม่มดสองตัว ปลาหินสองตัว ทำสองฝั่งเหมือนกันเลยครับ จากนั้นตรงกลางครับ ลงยากระโดดไปครับ ตามด้วยโกเลมที่เหลือสองตัวครับ ยัดไปเลยครับ แล้วตามด้วยแม่มด รถท่อนซุง ฮีโร่เลยครับ คิงควีนวอร์เดน หรืออาจจะส่งโรเจอร์แชมเปี้ยนไปก็ได้ครับ จะส่งไม่ส่งแล้วแต่เพื่อนๆครับ โรเจอร์แชมเปี้ยนเนี่ย เป็นไหวเปิดทางตรงกลางครับ มียาแช่อยู่ก็แช่ไปครับ เอ้าจ้าแขนออกมาครับ มียาพิษใช่ไหมครับ ลงไปเลยครับ พร้อมกับเปิดคัมภีร์คัมภีร์อมตะครับ อย่าแช่อย่าลืมแช่บ้านนะครับ บ้านอันตรายครับ แบบบ้านแบบนี้ง่ายครับ เราไถตรงเป็นแนวยาวเลยครับ อย่าค้างหน่อยครับ ทหารมาถึงบ้านแล้ว พร้อมกับลงยาแช่คนสุดท้ายนั่นแหละครับ บ้านแตกไปแล้ว ตรงนี้เรายกแชมเปี้ยนเก็บด้านข้างครับเราประกบขนาบสองฝั่งเลยครับ ซ้ายก็มีทหาร ขวาก็มีทหาร ตรงกลางนี้เน้นจัดหนักหน่อยครับ เรียบครับ เรียบ โอ้โห เทสซาออกมาต้อนรับเลยครับ ทหารเรายังเหลือเยอะนะครับ Queen ยังอยู่ Warden ยังอยู่ Royal ยังอยู่ครับ โกเลมผมยังเหลืออยู่เลย แม่มด โอ้โห แม่มดยังเหลือนี่ยิ่งอันตรายใหญ่เลยครับ เห็นไหมครับ มันจะสร้างกระดูกมาไม่จบไม่สิ้นครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียวตีสามดาวแล้วครับ เยี่ยมเลย ตอนนี้ก็จัดไปเลยครับสามดาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ ตานี้ครับ โอ้โห ดูบ้านกับหัวนกสิครับ เหมือนจะอยู่ไกลใช่ไหมครับ แต่จริงๆมันก็อยู่ใกล้เหมือนกันครับ เราเข้ากลางเลยครับ เราจะได้ทางทางหัวนกก่อน ก็เพนไหวครับ เปิดทางตรงกลางครับ จากนั้นเราจะเข้าทางหัวนกกัน อย่ากระโดดไปตรงกลางครับ เพราะว่าเพราะว่าตรงนี้มันมีช่องเปิดอยู่แล้ว ก็เหมือนเดิมครับ โกเลมแม่มดปาหินตัดทางเช่นเคยครับ สองฝั่งเลยเหมือนเดิม จากนั้นก็ส่งโกเลมไปครับรถท่อนทรง แม่มดฮีโร่ให้หมดเลย แล้วก็ ปาหินครับ ซัดไปครับ ใช้ยาข้างเร่งครับ ยาแช่มีก็แช่ไปครับ โอ้โหทหารออกมาครับ เหมือนจะโหดครับ ลงยาพิษไปเลยครับ พร้อมเปิดคัมภีร์มาตาครับ เวลาทหารแคนโผล่ออกมาครับ รถท่อนสูงกำลังมุ่งตรงไปที่บ้านครับ ไปแล้วครับกำลังมุ่งตรงไปที่บ้าน เอ้ารถท่อนสูงแตกครับ แต่ว่าเราเคลียร์ทางเปิดทางไปที่บ้านได้เรียบร้อยครับ อู้ระเบิดระเบิด เจอคิงครับ อย่าค้างช่วยหน่อย หวังว่ามันจะไปตีบ้านกันนะครับเจอพายุหมุนหมุนติ้วติ้ว ไปตายหมดเลยทหารผม ไปกล้าปะทะคิงครับ โอ้มีกระดูกมาปวดอีก ตายแล้วไปกล้าผมตายเลย ตายจริงด้วยกูเห็นมันแข่งมาแล้วครับ เดี๋ยวมันก็ตัวแตกครับ แตกก็แช่รอบๆไป ควีนกับวอร์เดนมาครับ ค่อยๆเก็บครับ ค่อยๆเก็บ รีบเลยรีบเลย บ้านหายโดนแช่แล้วครับ แตกเรียบร้อย อืมพร้อมเปิดพร้อมเปิด skill ครับ เก็บให้เรียบครับ ตรงนี้โอ้โห เหมือนจะมีป้อมเหลือเยอะแยะเลยครับ ทหารเราก็น้อยพอน้อยยิ่งกว่าป้อมอีกเก็บยากครับ มีควีนกับวอร์เดนไปเก็บฝั่งโน้นก็น่าจะไหวอยู่นะครับ เออตรงนี้ดูสิครับป้อมเยอะ แต่เป็นฮีโร่นี่น่าจะเก็บไหวครับ ถ้าเป็นฐานธรรมดาอาจจะตายกันหมดครับ มาดูตรงนี้ดีกว่าครับ แม่มดเอาไงต่อ อ้าว ตายเลย แย่แล้วครับ เราเหลือแค่ควีนกับวอร์เดนแล้วครับ เหมือนจะตายกันไปเยอะครับ อ้าวควีนตัวเดียวแล้วครับ ต้องฉายเดียวแล้วครับควีน ยังดีครับ มียูนิคอร์นคอยฮิวครับ ไม่มียูนิคอร์นนี่ควีนอาจจะจบได้ครับ แต่มันฮิวไม่ค่อยแรงเหมือนนางฟ้าเลยครับ นางฟ้าฮิวสะใจกว่า โอเคครับ เราจัดการไอ้พวก ป้อมหน้ารำคาญไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาป้อมตรงที่ตรงนี้ครับ สองอัน รัศมีมันยิงค่อนข้างไม่ค่อยไกลครับ สองป้อมนี้ ยูนิคอร์นเดินตามไม่ทันครับ ควีนเลือดเหลือครึ่งหลอดครับ ยูนิคอร์น มาแล้วครับ ปืนใหญ่คู่ ซัดไปเรียบร้อย ก็ตอนนี้ก็เก็บสามดาวได้เหมือนเดิมครับ อาจจะ ลำบากนิดหน่อยครับ แต่ก็ไม่เกินความพยายาม โอเคครับ ตอนนี้ก็บ้านกับปืนขนนกอยู่ตรงกลางนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าทางปืนขนนกครับ มันอยู่ตรงกลางก็ เราก็เก็บง่ายเลยครับ ไม่ค่อยอยู่ไกลมาก ก็ตัดทางเช่นเดิมครับ โกเลมแม่มดปาหินครับ สูตรเดิมนะครับ ตัดทางให้เรียบร้อยครับ จากนั้นพอข้างๆเคลียร์เรียบร้อยก็ส่งโกเลมตรงกลางครับ จากนั้นก็ตามด้วยแม่มดเป็นหน้ากระดาน ลดท่อนสูงครับ แล้วก็ฮีโร่คิงควีนวอร์เดนปาหินยัดไปเลยครับ ยากระโดดอย่าลืมครับ พร้อมกับ ยาเป็นไหวตรงกลางครับ เอาให้มันแหกถึงบ้านครับ ฐานแคนออกมาก็เปิดคัมภีร์อมตะครับ สำคัญมากครับ พร้อมกับลงยาพิษ ทีนี้ทหารแคนก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วครับ ตรงนี้เสาลาวาเหมือนจะเป็นอันตรายนะครับ ยาข้างเร่งต่อเนื่องครับ บ้านแตกไปแล้วครับ ยาข้างยาพิษใช้เมื่อตอนใกล้ถึงบ้านครับ แล้วเรายังมีโกเลมน้ำแข็งอีกครับ โอ้ มันยังไม่ตายเลยครับ โกเลมน้ำแข็ง เพิ่งมาตัวแตกครับ โรโยไปเก็บเสาลาวาข้างในครับ โอเคครับ ควีน วอร์เดนอะไรก็ไล่เก็บไปครับ ทหารเราเหลือค่อนข้างเยอะเลยครับ แม่มดเหลือเยอะ อย่าเพิ่งประมาทนะครับ ถ้าเกิดมันมีป้อมที่โจมตีเป็นกลุ่มนี่แม่มดเราก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันครับ ผมเคยแล้ว แม่มดเหลือเต็มเลย เจอ หอคอยโพสนี่ จบเลยปืนคกก็เช่นกันครับเนี่ยครับ แม่มดมักจะเหลือในตอนท้ายครับ แต่ป้อมที่มันโจมตีเป็นกลุ่มก็เหลือในตอนท้ายเช่นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งประมาทครับ ควีนกับวอร์เดนค่อยๆเก็บไปครับ ตรงนี้โครงกระดูกก็ไล่เก็บยาวเลยครับ นี่มีปลาหินมาช่วยครับ ยูนิคอร์นกำลัง heal queen ครับ มัน heal ช่วยไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่ครับ แต่ก็พอช่วยได้ เนี่ยครับปืนคก ถ้ามันหันมาทางโครงกระดูกนี่จบเลยครับ โครงกระดูกเรา ไม่มีความหมายทันทีเลย โอ้ ยังมีเสาลาวาเส้นเดียวครับ โครงกระดูกก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันครับ นั่นไงครับ ดูดิครับแป๊บเดียวโครงกระดูกตายเรียบไปครับ แต่ก็เอาไว้เป็นตัวล่อได้ครับ เนี่ยครับแป๊บเดียวโครงกระดูกตายเรียบหมดเลย เหลือเสาลาวาเส้นเดียวอย่างเดียวแล้วครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เกือบจะจัดการไม่ได้ครับ เพราะมันอยู่ข้างใน ตอนนี้ก็เก็บไปได้สามดาวเลยครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสูตร GoWiBo เป็นสูตรสุดคลาสสิกที่นำมาฝากกันสำหรับสูตรนี้ครับเป็นสูตรที่ค่อนข้างมีมานานแล้วครับ สูตรนี้คนก็ยังใช้กันอยู่อยู่ครับ เมื่อก่อนคนก็เล่นกันเยอะครับ สูตรนี้เรียกว่าเป็นสูตรสุดคลาสสิกที่เอามาเล่นกี่รอบก็ยังโหดยังใช้ได้ดีอยู่เหมือนเดิมเลยครับ สำหรับวิธีการใช้ก็เริ่มแรกมาครับ ตัดทางให้เรียบร้อยครับ โกเลมแม่มดปาหินครับ ตัดทาง จากนั้นก็เปิดทางตรงกลางครับ โดยใช้ยากระโดด ยาแผ่นไหวครับ เปิดทางให้เขาถึงบ้านครับ จากนั้นก็โกเลมเป็นตัวแทงครับ ตรงกลางเลยครับ ที่เราเคลียร์ทางไว้ จากนั้นก็ส่ง รถท่อนสูง แม่มดเป็นหน้ากระดานครับ ตามด้วย King Queen Warden แล้วก็ ปาหินครับ ส่งไปหมดเลย Royal Champion อาจจะส่งไปพร้อมกันก็ได้ครับ ก็ส่งให้มันไปทางปืนหัวนกนะครับ ถ้าปืนหัวนกเอาไม่ลงนี่ งานยากเลยครับทหารมันเดินเลยขึ้นไป ก็ส่ง Royal Champion อะไรให้เรียบร้อยครับ จากนั้นพอทหาร เข้ามาข้างในได้แล้วก็ ส่งยาข้างไปครับ แล้วก็ยาแช่แข็งสองขวดในจุดแรกครับ ส่งไปเลยครับ แล้วก็รอทหารถึงตรงกลางครับ ทหารใกล้ๆถึงบ้านก็ส่งยาข้างกับยาแช่ช่วยครับ ทีนี้บ้านก็จะแตกเรียบร้อย จากนั้นก็ อ้อผมลืมบอกไปครับ ถ้าเจอทหารแคนก็อย่าลืมเปิดคัมภีร์อมตะพร้อมกับลงยาพิษไปด้วยนะครับ เราเอายาพิษมาครับ พอทหารไปเจอกับทหารแคนของเขาครับ ก็เปิดคัมภีร์อมตะให้เรียบร้อยพร้อมกับลงยาพิษ เรียกว่าทหารแคนก็จะไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรกับเลยเราเลยครับทำอะไรไม่ได้ ก็เคลียร์ทหารแคนแล้วก็ ใกล้ถึงบ้านก็ลงยาให้เรียบร้อยครับ สูตรนี้เล่นไม่ยากครับ แต่ที่ยากคือ เราลงยาไม่ดีครับ ป้อมเหลือเยอะ แม่มดเราตายหมดอะไรแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่แม่มดผมจะเหลือเยอะครับ แต่แม่มดเหลือเยอะก็อย่าเพิ่งประมาทไปครับ เวลาแม่มดเหลือเยอะเนี่ย ผมไปเจอพวก เครื่องยิงหินแล้วก็หอคอยพ่อมดปืนคกเนี่ยครับแม่มดก็ไม่รอดเหมือนกัน กระดูกที่มากันเป็นฝูงก็ตายเรียบ ยังไงก็เหลือตัวถึกๆไปบ้างครับ อย่าเหลือแต่แม่มด เหลือฮีโร่ ประมาณ ไม่ King ก็ Queen ไว้ครับ Queen นี่เอาไว้ยิงพวกสิ่งก่อสร้างที่อยู่ด้านในครับ สูตรนี้ก็ เล่นดีๆก็เล่นได้ไม่ยากครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปเล่นดู เป็นสูตรสุดคลาสสิกจริงๆ เอามาเล่นได้ตลอดเวลา ก็ยังไงก็ลองนำไปเล่นกันดูนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสูตรตีแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หรือถ้าอยากจะฝากความคิดเห็นอะไร ให้ปรับปรุงตรงไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับ